เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 15 มีนาคม วันนี้ครับเรามาเริ่มที่ข่าว gossip ต่างๆ รอบรั้วสโมสรนะครับกับรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนโดยจากรายงานแรกนะครับกับเรื่องของดาวิดรายานายทวารตัวเก่งของเบรนท์ฟอร์ดซึ่งมีข่าวเชื่อมโยงกับทัพปีศาจแดงอยู่เรื่อยๆเลยครับช่วงนี้โดยโรมาโน่นะครับได้ออกมาระบุว่าตอนนี้ดาวิดรายาต้องการย้ายออกจากเบรนท์ฟอร์ดเลยครับในช่วงซัมเมอร์และตัวเขานะครับก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของทัพปีศาจแดงในการเสริมทัพทว่าทุกอย่างนะครับขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นของดาบิดเดกอาด้วยในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้ครับรายงานต่อมานะครับกับเรื่องของฟากุนโด เพลเลสตรีโดยจากรายงานของโรมาโน่ครับเผยว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดนะครับกำลังพิจารณายื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับฟากุนโด เพลเลสตรีก่อนที่จะให้นักเตะย้ายออกจากทีมแบบยืมตัวในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับทั้งนี้การเจรจาเรื่องอนาคตของเปเลสตรีก็น่าจะเกิดขึ้นภายในช่วงเดือนเมษายนนี้เลยครับมาที่เรื่องของแบ็คขวากันบ้างนะครับดิโรมาโน่ได้ออกมาเผยว่าด้วยฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของอารอนวันบิซาก้าตลอดช่วงที่ผ่านมาทำให้ดูทรงแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้เอริค เทนฮากไม่น่าจะมีการเสริมทัพตำแหน่งนี้แล้วครับเดี๋ยวจะเก็บทั้งวันบิซาก้าและก็ดาโลเอาไว้กับทีมต่อไปเพื่อแย่งตำแหน่งกันและจะนำงบไว้ใช้เสริมทัพตำแหน่งอื่นแทนครับรายงานต่อมาของโรมาโน่กับเรื่องของกองหน้านะครับกับดีลของวิตอร์ซิมเฮนซึ่งโรมาโน่นะครับได้เผยว่าค่าตัวของโอซิมเฮนน่ะจะมากกว่า100ล้านปอนด์อย่างแน่นอนทว่าตอนนี้ค่าตัวที่แท้จริงเนี่ยยังไม่ทราบครับเนื่องจากว่านาโปลียังคงโฟกัสไปที่การคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้มากกว่าส่วนเรื่องของตลาดนักเตะยังไม่มีการพูดถึงกันครับทางด้านในดีลของแฮร์รี่เคนกองหน้าจากสเปอร์นะครับโรมาโน่ก็เผยว่าณขณะนี้แฮร์รี่เคนกำลังเจรจากับสเปอร์เกี่ยวกับแผนงานสำหรับซีซั่นหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกุนซือแท็กติกต่างๆก่อนที่เจ้าตัวจะตัดสินใจว่าจะขยายสัญญาใหม่กับสเปอร์ออกไปหรือไม่ครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาทางกองทัพปีศาจแดงมีการมอบสัญญาอาชีพให้กับนักเตะรายใหม่แล้วนะครับก็คืออีไลแฮร์ริสันนายทวารดาวรุ่งวัย 17 ปีซึ่งปัจจุบันเล่นให้กับทีม U18 ของทัพปีศาจแดงครับโดยกับผลงานในซีซั่นนี้นะครับลงสนามไปแล้ว 11 เกมทุกรายการเสียไป 19 ประตูและก็เก็บได้ 1 คลีนชีทด้วยกันครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของอเลฮันโด กานาโชโดยกานาโชนะครับที่ออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าต้องถอนตัวจากทีมชาติอาร์เจนตินาในโปรแกรมทีมชาติรอบนี้และที่สำคัญนะครับก็จะพลาดลงสนามให้กับกองทัพปีศาจแดงในเกมต่อๆไปด้วยแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้มีการระบุนะครับว่าจะพลาดลงสนามกี่สัปดาห์กันแน่จากอาการบาดเจ็บในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันที่ผ่านมาโดยอเลฮันโด กานาโชนะครับได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมของเจ้าตัวว่าเป็นเรื่องยากที่จะกล่าวอะไรออกมาว่าผมรู้สึกยังไงบ้างในตอนนี้มันเป็นเรื่องที่โชคร้ายที่ผมจะไม่สามารถช่วยทีมกับเพื่อนร่วมทีมได้ในเกมต่อๆไป ซึ่งสำหรับเราที่แมนยูไนเต็ดแล้ว นี่คือช่วงสำคัญมากของซีซั่นซะด้วย ผมผิดหวังที่จะพลาดโอกาสในการได้พบหน้ากับเพื่อนร่วมทีมชาติอาร์เจนตินา ซึ่งจะเป็นโมเมนต์อันยอดเยี่ยมและน่าภาคภูมิใจสำหรับผมและก็ครอบครัว แต่ก็นั่นแหละนี่คือส่วนหนึ่งของฟุตบอลและก็อาชีพของเรา ตอนนี้ผมต้องโฟกัสกับการพักฟื้นและต้องกลับมาให้ได้โดยเร็วที่สุด สำหรับเรื่องการบาดเจ็บของอเลฮันโด การนาโชนะครับก็มีรายงานจากทางกาสตันเอดูล่าสุดนะครับได้ออกมาระบุว่าจากอาการบาดเจ็บของการนาโชนะครับเจ้าตัวน่ะจะต้องพักฟื้นอย่างน้อยถึง 6 สัปดาห์ หรือว่าอาจมากกว่านั้นนะครับราว 2 เดือนทีเดียว มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับสกู๊ปพิเศษของทางลิซันโดรมาร์ติเนสที่ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านทางเว็บไซต์สโมสรนะครับถึงเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นพูดถึงแฟนบอลพูดถึงการคว้าแชมป์แรกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็พูดถึงการร่วมงานกับเอริค เทนฮากครับโดยลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางเว็บไซต์สโมสรว่าหลังจากความพ่ายแพ้ใน 2 เกมแรกในลีกต่อทั้งไบรตันและก็เบรนท์ฟอร์ดพวกเรากลับมาคุยกันที่นี่ในห้องแต่งตัวนี้แหละเราคุยกันอย่างเปิดเผยเลยนะคุยกันทุกเรื่องเราก็ลงมองที่ตราสโมสรแล้วก็เห็นตรงกันว่าเราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วเราต้องมีการเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้ครับหลังจากผ่านช่วง 2 เกมแรกนั้นไปลิซันโดรมาร์ติเนสก็ลับมีดของเขาจนคมกริบและกลายเป็นกำลังสำคัญในทีมของเอริค เทนฮากรวมทั้งยังกลายเป็นขวัญใจแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายในเวลาอันรวดเร็วอย่างมากและเราก็มักจะได้ยินเสียงตะโกนจากแฟนบอลว่าอาร์เจนตินาอาร์เจนตินาระหว่างเกมอยู่บ่อยครั้งมากทั้งนี้ลิซันโดรมาร์ติเนสได้กล่าวต่อว่าตอนแรกที่ผมได้ยินผมก็แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะแฟนบอลรู้สึกได้ว่าผมน่ะใส่สุดตัวเสมอเพราะผมโตมาในที่ที่เล่นฟุตบอลแบบนี้แหละที่นั่นทุกคนสู้กันอย่างสุดชีวิตและผมก็แค่เอามันมาแสดงให้ทุกคนเห็นก็เท่านั้นแน่นอนว่ากีฬาชนิดนี้คุณไม่ได้เล่นเพื่อตัวเองเท่านั้นคุณยังมีแฟนบอลอีกมากมายเลยนะอยู่เคียงข้างคุณด้วยดังนั้นมันจะเป็นเรื่องสำคัญมากนะที่ได้มีความผูกพันแบบนั้นกับแฟนบอลเพราะในเกมเหย้าหลายๆนัดที่ผ่านมาหากไม่มีพลังจากแฟนๆมันก็คงจะเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะที่เราจะเอาชนะคู่แข่งได้ทั้งนี้ครับในช่วงแรกที่ลิซันโดรมาร์ติเนสย้ายเข้ามายังแมนยูไนเต็ดและก่อนที่จะพิสูจน์ตัวเองได้นั้นมีหลายคนวิจารณ์ว่าลิซันโดรมาร์ติเนสนะตัวเล็กจนเกินไปสำหรับฟุตบอลอังกฤษที่ต้องเน้นทั้งการปะทะและก็ลูกกลางอากาศเป็นหลักอย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็สามารถก้าวข้ามคำวิจารณ์เหล่านี้ได้สำเร็จโดยลิซันโดรนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า พูดด้วยความสัตย์จริงนะผมโฟกัสกับการอยู่ที่นี่ที่สนามซ้อมผมไม่สามารถ control กับคำวิจารณ์เหล่านั้นได้หรอกเพราะมันก็เป็นแค่ความคิดเห็นเท่านั้นผมเข้าใจนะเวลาได้ยินคำพูดอะไรแบบนั้นแต่มันก็บ่งบอกให้เราได้รู้ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนยังไงกันบ้างคุณเข้าใจไหมล่ะมันไม่ใช่ปัญหาของผมเลยนะผมอยู่ที่นี่ผมมีความสุขดีทุกคนที่นี่ก็ happy ในผลงานของผมนั่นแหละสิ่งสำคัญที่สุดแล้วเป้าหมายของผมก็คือการคว้าแชมป์กับสโมสรใหญ่อย่างแมนยูไนเต็ดผมจึงพยายามฝึกซ้อมอย่างหนักอยู่เสมอก็เหมือนที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไว้นั่นแหละว่าผมไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรมากมายให้คนอื่นเห็นผมแค่ต้องทำให้คนที่นี่ได้เห็นในทีมของเราได้เห็นแค่นั้นมันก็พอแล้ว ตอนแรกที่ผมยังเล่นอยู่ในอาร์เจนตินา มันก็มีคำพูดแบบเดียวกันนี้แหละ ซึ่งมันก็เป็นธรรมดานะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องปกติอยู่แล้วที่คนรูปร่างอย่างผม จะมาเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและมันก็ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆด้วยนะ คุณต้องทำงานอย่างหนัก คุณต้องพยายามอ่านเกมให้อย่างชาญฉลาด คุณต้องฉับไวในทุกสถานการณ์ และหากว่าคุณอ่านเกมขาด คุณก็จะชนะในการดวลด้วย สำหรับเอริค เทนฮากผมคิดว่าผมรู้จักเขาดีนะ ผมรู้ว่าวิธีคิดของเขาเนี่ยเป็นแบบไหน เพราะในเรื่องนั้นเราแทบจะเหมือนกันเลยล่ะ เราต้องการชนะทุกอย่าง และนั่นก็เป็นเหตุผลให้เราได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งที่นี่ เราต้องการคว้าแชมป์ร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราทำงานกันอย่างหนักมาก เรากำลังทำได้ดีมากๆด้วยนะตอนนี้ และผมคิดว่าเราเองก็เดินมาถูกทางแล้วด้วย การคว้าแชมป์ใบแรกก็เหมือนการเปิดประตูเพื่อให้แชมป์ต่อๆไปนะเพิ่มเข้ามา มันก็สำคัญมากนะ เพื่อความมั่นใจด้วย และก็เพื่อให้เราพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นด้วยเช่นกัน แต่แน่นอนอยู่แล้วว่ามันก็ต้องมีความกดดันอยู่รอบตัว เพราะนี่คือสโมสรระดับท็อป ความคาดหวังที่มีต่อคุณก็คือการคว้าแชมป์ให้ได้ทุกรายการ เรื่องนั้นเราทราบดีนะ และเราก็พร้อมที่จะทำงานหนักอย่างที่ทำอยู่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆด้วย ทั้งนี้ครับเมื่ออยู่ในสนามลิซันโดรมาร์ติเนสก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงมีบทบาทสำคัญมากครับในการสั่งการและการกระตุ้นเพื่อนร่วมทีม โดยลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับได้กล่าวต่อถึงเรื่องนี้ว่า มันก็ไม่ใช่บทบาทที่ง่ายเลยนะ แต่เมื่อคุณเป็นนักเตะ คุณก็จำเป็นต้องมีคาแรคเตอร์แบบนี้แหละ เพราะว่าในสนามทุกคนต้องการเดินไปในทิศทางเดียวกัน แต่สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของการคว้าแชมป์นั่นแหละ หากว่าคุณอยากจะคว้าแชมป์ คุณก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง และถ้ามันจำเป็นต้องทะเลาะ หรือต้องเข้มงวดกับใครสักคนในทีม คุณก็ต้องทำเช่นกัน หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม